โกงก็ตาม
โอ้นี่คือกฎกำลังที่จะเกิดขึ้นนะนึงบอกไปว่านะฮะท่านนิเวศเนี่ยพยายามเคลื่อนไหว พยายามที่จะหาทางเนี่ยเพื่อป้องกันทุกรูปแบบ แล้วก็ต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้อำนวยความสะดวกดังนั้นสถานการณ์ภัยออนไลน์ณวันนี้ฮะ
ครับ
ลดลงหรือมากขึ้นครับท่านนิเวศครับ
ก็ต้องเป็นข่าวดีนะครับว่า2เดือนเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็คือเดือนมกรา
ครับ
กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าเราเริ่มเป็นขาลงครั้งแรกในรอบ1 ปี
อืม อืม
นะครับจากเดิมเนี่ยนะครับที่เราเห็นว่าตัวเลขค่าเฉลี่ยรายวันต่างๆเนี่ยนะครับจะมีความเฉลี่ยรายวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก90ล้านบาท ตอนนี้ค่าเฉลี่ยมันก็จะลงมาอยู่ประมาณสัก80กว่าล้าน
อืม
แต่ถ้าเกิดดูรายวันเนี่ยนะครับล่าสุดรายวันที่เรารับแจ้งความอยู่ประมาณ30ไม่เกิน50ล้านบาท นะครับก็จะถือว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยเริ่มมีทิศทางที่ดูดีขึ้น
เป็นขาลง
เป็นขาลง
แล้วจะพยายามให้ลงไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
อืม
และเชื่อว่าในอนาคตน่าจะเป็นศูนย์นะคะท่านคะ
เป็น
ค่ะ
ครับ
ครับก็หวังว่าครับผมครับผม
เอาใจช่วยตำรวจนะคะอัยการณรงค์ศรีรสันต์คะชวนคุยเรื่องของยาแรงอย่างที่ทางท่านนิเวศพูดไปบัญชีม้าและซิมผี
ครับ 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 ครับ
ท่านมองว่าปัญหานี้มันจะหมดไปถ้าหากกฎหมายแบบนี้ยาแรงแบบนี้หมดไปจริงๆไหมท่าน
ครับคือคนทำผิดคงไม่หมดนะครับแต่การสกัดกั้นเนี่ยผมว่าได้
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ คนที่ทำหากินอยู่กับเรื่องของการทำเปิดบัญชีโฆษณาเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนเลยนะคราวนี้มันผิดตรงเลยมันผิดตรงอีกกรรมหนึ่งเลยอีกข้อหาหนึ่งต่างหากเลยคราวนี้ท่านก็โดนเดี่ยวๆเลยข้อหานี้เลยไม่
ค่ะ
ฮะ
ต้องไปรวมกับข้อหาว่าทางนู้นฉ้อโกงจริงหรือเปล่าทางนู้นหลอกลวงกันหรือเปล่าแต่ของท่านรับเปิดเนี่ย
อืม
แล้วก็ให้โอนบัญชีเนี่ยท่านโดนเดี่ยวเลย
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเจ้าของมันไม่เกี่ยวกับคนโกงแล้วคราวนี้
อืม
นะอย่างแล้วก็มากลับมาที่เคสนี้นะครับเคสนี้อย่างที่คุณเดียบอกกันแหละครับเฟซเราทุกวันนี้ก็จะมีคนมาเหมือนกัน
ครับ
จะมีผู้หญิงเหมือนที่คุณบอกถ้าเราเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงขอเข้ามานะครับแต่ผมเองผมลบไปเลยผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับเพราะเราก็เหมือนที่เราบอกกันเรามีภูมิคุ้มกัน
ฮะ อืม
นะครับนอกจากนั้นพอคนที่ชมรายการเราก็ต้องเหมือนที่มาบอกเนี่ยตำรวจก็มาเตือนอัยการก็มาเตือนชาวบ้านเนี่ยอย่างพี่ผู้หญิงก็มาเตือนในวันนี้นะครับเราก็ต้องเชื่อแล้ววันนี้ว่ามันยังมีอยู่จริงนะ
ค่ะ
เราอย่าไปทำอย่างนี้นะครับพี่ผู้หญิงเนี่ยก็มาขอบคุณแล้วที่มาเตือนเหมือนที่เราในเวทบอกสติมันลดลงแต่มันก็ยังมีคนทำสำเร็จ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งมันตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เฟซเนี่ยพอส่งมาเป็นเฟซแต่ให้ส่งจ่ายเงินชื่อเนี่ยคนละคนกันอีกแล้ว
อืม
ไม่แน่ใจพี่ลองดูนะเขาชื่อหมอนี้แต่พอเวลาโอนเป็นคนอื่นอย่างเงี้ยก็ต้องเอ๊ะตั้งแต่แรก
ฮะ
เหมือนที่ผมบอกว่าเราตอนนี้เราต้องมีต่อมเอ๊ะ
อืม
ต้องมีต่อมเอ๊ะแล้วล่ะเอ๊ะทำไมไปชื่อคนอื่นงั้นเราไม่โอนนะอะไรเงี้ยมันต้องมีพวกอย่างนี้
เมื่อไหร่เกี่ยวกับเงินนี่
หรือเคสหนึ่งเมื่อกี้รีบทำวันนี้นะพี่
ครับ
80,000 ถ้า2คนหนูคิดแค่ 15,000มัน
อืม
อืม
ลดได้เงี้ยรีบตัดสินใจวันนี้แล้วเขาจะบอกเหมือนที่ท่านรองบอกจะรีบเราตัดสินใจเร่งรัดจูงใจเราเพื่อถ้ารัฐลงทุนวันนี้จะได้ทองคำอีกสลึงหนึ่งอย่างเงี้ยครับให้เราตัดสินใจโดยคิดอะไรไม่ทัน
ครับ
เหมือนที่พี่เขาบอกอะแล้วก็ภาพถ่ายที่ส่งมา
ค่ะ
วิ่งอยู่สวนสาธารณะใช่ไหมอยู่ภูเก็ตทำ
โอ้
ใช่ค่ะ
เป็นวิ่งเลยท่านรองวิ่งมาให้เห็นเลยว่าทางนี้ก็เชื่อว่าเป็นหมออยู่ภูเก็ตจริง
ฮะ
อืม
อย่างเงี้ยคือเขาพยายามจะทำให้เห็นว่าเอาภาพไหนมาก็ได้เหมือนท่านรองบอกไง
อืมเออ
ค่ะ
เนี่ยครับอย่าเชื่อนะครับเราต้องมีสติตลอดเวลา
ฮะ ครับคุณเอครับอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมไหมฮะว่าวันนี้ขอบคุณจริงเพราะว่ามาเป็นอุทาหรณ์กับผู้คนเนี่ยสิ่งที่มันเกิดกับตัวเราเนี่ยเงินเนี่ย200,000 กว่าบาทเป็นเงินส่วนตัว
ใช่ค่ะ
หรือไปหยิบยืมมานะครับ
ก็ส่วนตัวค่ะเป็นเงินเก็บ
ส่วนตัวเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ทางครอบครัวทราบไหมครับ ไม่ทราบเดี๋ยวขอคำแนะนำฮะทางท่านนิเวศและท่านอัยการครับครอบครัวยังไม่รู้ฮะ
ครับ ครับ
ควรที่จะต้องไปปรึกษาไปบอกไหมฮะโดยตรง
คือผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ทราบแจ้งระบบรับแจ้งความออนไลน์หรือยังครับแจ้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคือถ้าแจ้งระบบรับแจ้งความออนไลน์เนี่ยนะครับเราจะพยายามไล่ให้สุดเส้นทาง
ครับ
อืม
นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือเราทำให้เต็มที่ว่าเส้นทางการเงินตัวนี้นะครับคริปโตเคอเรนซีนี้ไปอยู่กระเป๋า wallet กระเป๋าไหน
ค่ะ
หวังว่าวันหนึ่งที่เราจับคนร้ายได้ เส้นทางการเงินเชื่อมต่อไปถึงเนี่ยเราก็จะได้สามารถเอาคืนให้กับผู้เสียหายได้
ค่ะ
นะครับนี่คือความพยายามดีที่สุดที่เราทำได้ณวันนี้
อืม
ค่ะตำรวจกำลังช่วยอยู่นะคะคุณเอ
อืม
ขอบคุณค่ะ
สบายใจในระดับหนึ่งนะคะท่านนิเวศค่ะมาแล้วทิ้งท้ายนิดนึงตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูของการยื่นภาษีมีคนถูกหลอกเยอะเหมือนกันค่ะอ้างว่ามาจากหน่วยงานและเขาบอกว่าถ้าหากเราอยากเสียภาษีน้อยกดลิงก์ค่ะท่านคะ
ครับ ครับ ครับ
มีจริงไหมคะสุดท้ายแล้ว
ไม่มีครับก็อย่างที่นำเรียนครับว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐติดต่อไปเนี่ยต้องอย่างนี้นะครับพอดีเราก็พยายามบอกว่าให้ระวังเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่วันก่อนให้เจ้าหน้าที่ติดต่อไปเพื่อให้ความช่วยเหลือก็ไม่ยอมรับสาย นะครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าการที่มีคนโทรมาหาเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม
ถ้าบอกเป็นเจ้าหน้าที่ขอชื่อตำแหน่งเบอร์โทรนะครับแล้วเอาไปตรวจสอบก่อนเพื่อความมั่นใจแต่โดยหลักการแล้วถ้าท่านสามารถโทรไปหาเขาได้อันนี้โอกาสเป็นมิจฉาชีพน้อย
อืม
โอ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเขาโทรมาหาเราอย่างเดียวแล้วขอให้เพิ่มเพื่อนใน
้
LINE Application ตรงนี้ต้องระวัง
ฮะ
ขอให้ติดตั้งแอปพลิเคชันตรงนี้คนร้ายแน่นอน
ความเสี่ยง
นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐจะไม่มีการให้ท่านไปติดตั้งแอปพลิเคชันพวกนี้ที่อยู่นอก
มาเลย ครับ
Google Play หรือ App Store โดยเด็ดขาด
ตรวจสอบด้วยตัวเองได้โทรมาปุ๊บขอชื่อเบอร์โทรลองโทรกลับไม่ติดมิจฉาชีพ
นะครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
หรือจะให้กดลิงก์ห้ามอย่างเด็ดขาดแบบนี้
ห้ามกดลิงก์ห้ามติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับเอาข้อมูลที่ได้มาไปถามหน่วยงานนั้น
ครับ
นะครับไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะครับ
เออ ฮะ เดี๋ยวคงต้องมีการเตือนภัยนะภัยออนไลน์อย่างต่อเนื่องเพราะว่าวันนี้เป็นข่าวจริงๆว่าสถานการณ์เนี่ยตัวเลขนะคนที่ถูกลวงเนี่ยลดลง
ครับ
อืม
มูลค่าความเสียหายก็ลดลงด้วยฮะโอกาสในครั้งถัดไปฮะต้องเชิญท่านนิเวศ
ครับ
นะคุณเอวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมในรายการนะ